สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องกราบขออภัยคนไข้ทุกท่านนะคะ ที่ถูกปฏิเสธการเข้าพบกับคุณหมอตู่ ไม่ว่าจะเป็นเคสปรึกษา เคสติดตามอาการหรือทุกกรณี คุณหมอตู่ติดคิวแน่นยาวๆจริงๆจ้า ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งจนถึงเมื่อสักครู่ เพิ่งผ่าตัดเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะ ใครยังสนใจสามารถนัดสอบถามเช็คคิวกับแอดมินได้ตลอดเลยนะ วันนี้เป็นเคสสุดหินสุดๆไปเลย ตั้งแต่ตอนเช้า เคสผ่าตัดแก้ไข ครั้งที่สาม และเคสนี้ เคสหุ่นพี่หมีที่มีไขมันสะสมค่อนข้างเยอะ มีหน้าอกขนาดใหญ่และค่อนข้างหย่อนคล้อย คุณหมอตู่ผ่าตัดเคสนี้โดยเป็นแผลกรีดยาว ไร้ถุงระบายเลือด ถ้าหากรอชมจนครบจบคลิป จะมีผลลัพธ์หลังการผ่าตัดเสร็จทันทีให้ชมด้วยนะ การผ่าตัดและเทคนิคการผ่าตัดของคนไข้แต่ละคน แตกต่างกันไปนะ ขึ้นอยู่กับปัญหาของหน้าอกเลย ใครสนใจอยากได้ผลลัพธ์ปังๆ สามารถนัดเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับคุณหมอตู่จักรินทร์ศัลยแพทย์ตกแต่ง ที่โรงพยาบาลปิยเวชวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สอบถามกับแอดมินได้เลยนะจ๊ะ